สวัสดีครับพบกับผมเทพช้างอุ๊ยอะไรพูดอะไรจะพูดอะไรต่อ
เคยหรือเปล่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ้ยเราจะมาเปิด
บอกว่าไม่เคยเล่น
อ่อนไงจริงๆจะเล่นเนี่ยแต่สู้เขาไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะมาเปิดกล่องความกรุณากันนะฮะ สิ่งที่แรงที่สุดก็จะเป็นอันนี้ถุงมือโอ้โหเหี้ยเวอร์วังอลังกูลมาก โอเคร้อยกล่องเราดูของให้เรายังไม่มีนะก็จะมีไม้เสียบลูกชิ้นอันนี้ ถ้ามีช่อดอกไม้ข้างหลังวะโอ้โหโคตรเท่เลย
เออน่ารักอันนี้น่ารักจัง
จริงเราจะเปิดให้ได้นะแล้วก็มงกุฎ อยากได้ปีกอะมีปีกเลยเท่ๆปะอันนี้ไม่ใช่ปีกอะ ดูยังไงวะอะไรเป็นปีกวิสร้อยอะไรอะอ๋อหัวอีกแล้ว อันนี้มันไม่ค่อยมีปีกเหรออันนี้ปีกปะไม่ใช่อีกแล้ว นี่ปีกชัวร์
นี่ไงใช่ไหม
โอ้โห
ดูเวอร์มาก
จริงดูดิดิโอ้โห มีนะนี่ เฮ้ยจัด เฮ้ยโอ้โหทรงผมอะไรเนี่ยอ๋อแต่ถ้าเป็นตัวผู้ชายน่าจะว้าวกว่านี้ ไม่ค่อยไม่ค่อย
อืม พอๆกัน
อยากได้ปีกที่แบบ ใส่แล้วแบบหืม อลังการอ่ะ ดูไม่ค่อยมีเลยเฮ้ยนี่ไง โอ้ก็ดูได้อยู่นะ โอเคเปิดแล้วดีกว่าอุ้ยโอ้โหเท่จัด ขอให้ได้ปีกเท่
อืมว่าดี
เท่ๆอ่ะแค่นั้นเองเราจะซื้อนะทั้งหมดร้อยกล่องโอเคเดี๋ยวซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมา
ทีในที่สุดก็จะครบ
จริงตั้งร้อยกล่อง
นานโคตร
แล้วก็เราลืมกดใน part ที่แล้วนะที่เราเปิดกล่องนี่คอลเลกชันเรา
กดอะไรอะ
เลื่อนขั้นนี่ไง
คืออะไรนี่
คอลเลกชันเลื่อนขั้นไงเราก็จะได้เงิน ไปเปิดกล่องต่อเนี่ย ได้ อี พี คูณสองร้อยแปดสิบอัน
ได้เท่าไหร่
ได้กล่องสมบัติ Golden Chaos สามชิ้น ได้กล่องใหม่อ้าวไม่ได้ตังค์อ้าว โดนโกงนั้น
ที่รักมั่วนะ
โดนโกง
ที่รักมั่วสุด
นี่นี่กล่องอีกสองขั้นได้สองแสน โอเคไม่เป็นไรเราเปิดกล่อง Chaos ไปก่อนสามชิ้นชิมลาง ให้ไรนั้นแต่ไรมาก็ไม่รู้ โอเคเราเปิดเมนหลักของเรานะฮะกล่องแห่งความกรุณาทั้งหมดร้อยกล่อง หวังว่าของแรๆมันจะมาและของสวยๆงามๆจะมานะ เราจะดูจากหินก้อนนี้นะว่าเป็นของที่เราเปิดใน อี พี นี้ โอเคไปเลยร้อยกล่องขอให้ไม่ซ้ำก็พอโอ้โหรอบแรกก็เกลือแล้วว่ะ ได้ปีกโนบิลดากอนมาแล้วก็ได้แรงบีแบบบ้าคลั่ง แล้วก็ซ้ำแบบเยอะโคตร เฮ้ยมันไม่ค่อยได้เลยว่ะ มันไม่ค่อยได้แรงเอสเลย ทุกคนเกลือเหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ยอุ้ยโอ้ซ้ำ คุณได้แรงเอสทั้งทีมึงให้ปีกเด็ดหน่อยที่ซ้ำมานะ นะเฮลาก็ดีเขาได้ปีกแล้วซ้ำอีกแล้ว บ้าบอคอแตกที่สุดอุ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำปีกอะไรไม่รู้โคตรเท่เลย โอ้โหลองดูก่อน ดูได้นะ
อุ้ยได้อยู่
เยี่ยเท่จัง แล้วก็ได้นี้มาด้วย นี่เท่เท่เท่โคตรเลย เอาไปต่ออีกห้าสิบกล่อง อุ้ยได้ชุด เอส อีกแล้ว เฮ้ยรอบนี้ดวงดีรอบนี้ดวงดีรอบนี้ได้ เอส รัวๆเลย อุ้ยได้ เอส อีกแล้วถุงมือไม่ซ้ำ เอาว่ะคอลเลกชันเราเติบโตอย่างมหาศาล โหได้หัวอะไรมาไม่รู้แต่ดูเท่จัง อันนี้คือเราครบหรือยังอะไรกี่กล่อง เหลือยี่สิบโอเคได้สองรอบ ซ้ำ ซ้ำรัวๆแต่คอลเลกชันเราน่าจะอัพนะ โอเคไปต่อ ซ้ำซ้ำแล้วก็ S ไม่มาเลยด้วยแล้วก็เกลือมากโอเค เราไปกดดูคอลเลกชันว่า level up หรือยัง ไม่ up นะน่าจะต้องเป็น อี พี หน้า โอเคเรามาลองแต่งตัวกันเดี๋ยวจะกดของที่เราได้มานะหน้าแรกก็ประมาณนี้ หน้าที่สองประมาณนี้ เฮ้ยเราได้ถุงมือนี้มาด้วยแต่เราไม่ได้ระดับที่แรงที่สุดได้ระดับรองลงมา โอเคหน้าต่อไป ต่อไป ต่อไป ต่อไปหมดแล้ว ทั้งหมดหกหน้าครึ่ง เราใส่ปีกนี้ก่อนเลยเท่ที่สุด เราจะไปดูเสื้อแรที่เราได้มาอีกอันหนึ่ง อุ้ยเท่ไหม เหมือนนักสืบเลย ที่นักเกมแต่งตัวเนี่ยนี่
อืม
แล้วเราก็ได้ถุงมือเมื่อกี้มา <laughs> ไม่เข้าไม่เข้า นี่ได้ผมอันนี้มาที่บอกว่าดู <laughs> ได้รองเท้าอันนี้มามันไม่เข้ากับชุดหรอถ้าเป็นรองเท้าแบบไหน อืมเดี๋ยวดูดิ นี่ใส่แว่นดำอ้าวเฮียแว่นดำที่ใส่อยู่ข้างบนหัวนะ ดับเบิลแว่นเนี่ยตอนนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะอู้ได้สัตว์เลี้ยงนี้มาด้วย ผมทองเป็นไงเหมาะกับชุดสุดๆเลยอ่ะเข้ากับชุดโคตรเลย ผมเนี้ยอยากได้หน้าใหม่อ่ะเออได้กำไลข้อมือซ้ำใหม่อ่ะ นี่แหละริบบิ้นติดผม หน้ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่ๆเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยดูมือดิ เยอะเวอร์มาก อันนี้คืออะไรอ่ะ น้องกระต่าย แต่เมื่อกี้ดูขลังกว่า แล้วก็ใส่ ลองเลื่อนดูก่อนมือแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรมาเหมือนกันแล้วเนี่ย นี่คืออะไร หัวเหรอ โอ้ยได้ชุดนักเวทอะไรมาด้วยเราเสร็จเลย โอ้เมื่อกี้ดูเท่กว่าเนาะ นี่คือชุดอะไร เฮ้ยอันนี้ซ้ำอีกแล้วปะเนี่ย ว่าต้องใส่กับรองเท้าแตะแล้วก็ต้องใส่สเคาน์เตอร์หรือเปล่า นี่คือผมสีขาวกันโอ้โหที่รักดูผมไปเลยดิ
ที่รักแต่งไม่เห็นจะเข้าเลย
รองเท้าอันนี้เข้าอยู่นะ
เมื่อก่อนก็เล่นเกมแต่งตัวป้าเนี่ย
นี่ที่รักก็เล่นเองดี นี่เนี่ยเข้าจะตายดูดีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เข้าออกดูดิ นี่คือชุดที่ <laughs> ใน อี พี นี้ที่เราคิดว่าเท่ที่สุดแล้ว ไม่เท่หรอ
ที่
ถ้าเห็นว่าไม่เท่ก็มาเล่นเองนะ
ก็เดี๋ยวก็ไปเล่นเองแล้ว
ไม่ให้
เขาแต่งเท่กว่าเยอะ
เพราะว่าเขาจะเล่น Valorant โอเคร้อยกล่องอันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณ
จบแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะ จบแล้วว่าดีร้อยกล่องมันหมดแล้วต้องอีพี
แค่นั้นจบแล้ว
ถ้ากดไลค์เยอะๆ อี พี หน้าก็จะเป็นสองร้อยกล่องแค่นั้นเองโอเคนี่ไปแล้วบายครับ